สวัสดีครับ
ลูกสาวฉันมาไว้
ก็หมู่บ้านตะผาหิน ก็ พัฒนาหมู่บ้านครับ ผมคนมาเยอะเลย ดูครับ คนมาเยอะ มีเครื่องตัดหญ้า มีอะไร ผมอยู่ที่พิจิตรตะผาหิน หมู่บ้านหมู่ ตำบลนุราย อำเภอตะพานหิน ก็คนเยอะครับ คนเยอะ คนเยอะมาก ผมเป็นหนึ่งในนั้น ที่พัฒนาหมู่บ้าน ของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ก็ ดีใจครับเห็น ผู้คน พัฒนาหมู่บ้าน
เดี๋ยวเราเอาไปคืนสองอันเลยเนาะ ไหน อันนี้ใช่ไหม
ก็ ดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะ ผมพัฒนาหมู่บ้าน ของผม วัดเนี่ย สวย สวยงามมาก ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ ผมจะ ไม่พูดมาก เดี๋ยวไปอะ กิ่วเกี้ยว สวัสดี